สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ <coughs> ผมพาพี่น้องมา เยี่ยมแปลงหญ้านะครับ เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยฮะ วันนี้พี่น้องจะได้รู้จักกับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เจ้าของเนี่ยการันตีมากเลยนะครับว่าดีมากๆนะฮะโปรตีนสูงแล้วก็ ผลผลิตเยอะ นะครับ วันนี้ มาดูวิธีปลูกวิธีดูแลรักษาแล้วก็ เรื่องของระบบน้ำกัน ไปติดตามกันครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผู้ใหญ่
ตรงนี้แปลงหญ้าเนาะแปลงหญ้างัว
ครับผม ครับ
เออ
หมู่บ้านตำบลอะไรฮะที่นี่
หมู่บ้านแสนไม้
ครับ
ตำบลบ้านฉาง
ครับ
อืมไออำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ครับผม
ครับ
เบอร์โทรติดต่อครับผู้ใหญ่
ศูนย์แปดสี่
ครับ
เจ็ดแปดสาม
ครับ
หนึ่งหกหกศูนย์
ครับผม
ครับ
วันนี้ผมจะมาขอความรู้กับผู้ใหญ่ เรื่องของหญ้านะฮะตอนนี้เราอยู่ที่แปลงหญ้าชื่อว่าพันธุ์อะไรครับ
หวานอิสราเอล
หญ้าหวานอิสราเอล
ครับ
มันปลูกยากไหมผู้ใหญ่
ไม่ยาก
วิธีปลูกทำยังไงฮะ
คือหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ย
ครับ
ผมไถเที่ยวเดียวเองด้วย
อ่าไถแบบไหนไถไถไถดะ
คือผานเจ็ดไถเที่ยวเดียวเลยใช่
ผานเจ็ด
ผมวางลำเลย
อ่า
ห่างเมตรห้าสิบ
ครับ
วัดเมตรห้าเอาเชือกเหมือนปลูกมันเนาะ
ครับ
วางเลยแล้วก็ตัดดินกลบแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
เอาเอาเอาต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์เหมือนปลูกอ้อยอ่ะต้นพันธุ์เรา
เสียบหรือวาง
ไม่เสียบไม่เสียบวางเลย
วางแนวนอน
วางแล้วนอนไปเลยยาวเลย
แล้วก็ไถกบเลย
ไม่ไถเอาจอบเนี่ยแบบเอาคนจากตักกบแต่ไม่ต้องกบทั้งหมดกบสามท่อน
เอาจอบกบ ครับ อืม
หัวตรงกลางปลาย
แล้วท่อนพันธุ์เอามาจากไหนครับ
ท่อนพันธุ์ที่ผมซื้อมาผมบอกเลยที่มาจากของแก่น
อ่า
สมัยนั้น สามตา
ครับ
บาทห้าสิบพร้อมส่ง
อืม
แค่นั้นเอง
ครับ
เออแค่ผมตอนนั้น <laughs> ถนอมอย่างดีเลยนะ
อ่า
เออกว่าจะได้มาตอนแพงเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ไม่แพงแล้วถูกกันเยอะ
ฮะ ทีนี้การดูแลรักษาหลังจากปลูกเอาดินกบแล้วยังไงต่อ
โอ้โหง่ายมาก
ครับ
หว่านปุ๋ยให้มันโตฝ่าหญ้าหน่อยทีนี้หญ้าสู้กันไม่ได้หรอก มันแน่น
ใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยยูเรียปีละครั้งเดียว
ปุ๋ยยูเรียเลย ปีหนึ่งใส่ครั้งเดียวพอ
ครับหว่านเหมือนเราหว่านนาเนาะ
หลังจากที่ปลูกแล้วกี่วันถึงใส่ปุ๋ย
ผมตีให้ประมาณสิบกว่าวันนะนะสิบห้าวันเออสิบกว่าวันเนี่ย
ประมาณสิบกว่าวัน อ่า ครับ
หว่านเลยเพราะให้เร่งงะ
อืม ครับ
แซงหญ้าไปแค่นั้นแหละ
ทีนี้อายุ กี่วันถึงเริ่มเก็บเกี่ยวได้
อายุ ผมตีให้เลยนะครั้งแรกเลยนะไม่เกินสามสิบวันหนึ่งเดือน
ครับ
เพราะเกี่ยวอันนั้นล่ะเราเกี่ยวไปไม่ต้องไปทำอะไรให้วัวกินได้เลย
อืม อื
ประมาณสามสิบวันเอง
ม ครับ
นั่นแหละ
ประมาณแค่สามสิบวันนะพี่น้องนะ
ครับ
เอ่อแล้ว ปลูกครั้งหนึ่งเนี่ย มันอยู่ได้กี่ตอ
ผมบอกเลยนะปลูกเนี่ย ผมอยู่พูดตรงๆเลย
ครับ
ได้เป็นสิบปี
อยู่ได้เป็นสิบปี
เป็นสิบปีเลยแต่คุณดูจัดการให้ดีแล้วกันคือหมายความว่า
โอ้โห ครับ
หญ้าเยอะคุณตัดไปแล้วใช้กาโมกโซนฉีดเลย
อืม อืม
ฉีดหญ้าเรายังไม่ตายไอ้ตัวเล็กเนี่ยตายมั่ง
ครับ
มันไม่ตายทั้งหมด
ครับ
แล้วมันจะขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย ห้าเที่ยวหกเที่ยวแล้ว
ครับ
ผมขายไปด้วยแล้วเนี่ยดู
อืมเห็นบอก ปางช้างมาเหมาไปด้วย
เหมาเหมาไปด้วย
โอ้
แปดไร่
แปดไร่ ผู้ใหญ่ขายขายยังไง
ขายเป็นตันตันละพัน
ตันละพัน
ใช่กูโลกูโลละบาทกูโลละบาทอะว่ายังไง
เขามาตัดเอง โลละหนึ่งบาท
ตัดโคนเลยนะทั้งแห้งทั้งยอดไปหมด เหมือนเราตัดอ้อยทำพันธุ์
คือ อ่าคือคนคือคนมาซื้อเนี่ยเขาตัดเองด้วย
ตัดเองหมด
มีเรามีมีบริการตัดให้ไหม
ไม่มีไม่มีเขาหมดเลยผมบอกว่า
ไม่คนงานเราไม่มี
กิโลละบาท
ครับ
ก็ตันตันละพันร้อยกิโลใช่ไหมเฮ้ยพันกิโลพันบาทพันบาทเนี่ย
อืม ครับ ครับมันไม่ได้ใช้เฉพาะ อาหารของวัวของควายอย่างเดียวแพะแกะม้าช้างได้หมด
ได้หมด ได้หมด
เพราะว่าโปรตีนมันสูงเหรอ
ไม่ต่ำกว่าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ต่ำกว่าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ไม่ต่ำกว่าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอ้โห
ถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วแต่หญ้า
ครับ
เราดูระยะด้วยหญ้าเม็ดเม็ดห้าสิบสองเมตรมันเป็นโปรตีนระดับมันไปเรื่อยๆ
อืม ครับผม โอ้พี่น้องครับน่าสนใจฮะ หญ้าหวานอิสราเอล ต้องแปลงของผู้ใหญ่ทั้งหมดนี่มีกี่ไร่ฮะเนี่ย
ตรงนี้ทั้งหมดเลยมันตกเกือบยี่สิบไร่เนาะแต่เราเราปลูกประมาณที่เราปลูกประมาณสิบไร่
ครับ ประมาณสิบไร่นะฮะแต่ว่าที่ดินมีประมาณสิบแปดไร่
สิบแปดไร่แต่มีอีกแปลงหนึ่งที่ตัดไปนู้นอีกแปดไร่ที่ตัดให้ช้างไปแล้ว
นู่นนะฮะ ครับ ยาวไปถึงนู่นเลยพี่น้องครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงสุดลูกหูลูกตานู่นเลยครับ สวยจริงๆนี่ตอนนี้ผมยืนอยู่ ท่ามกลางแปลงหญ้านะพี่น้องนะเนี่ยฮะ วันนี้พาพี่น้องมาทำความรู้จักแล้วก็ แนะนำเลยว่าหญ้าชนิดนี้ วัวเป็นไงกินดีไหมผู้ใหญ่
อาหารเสริมมันไม่ต้องให้ก็ได้
อาหารเสริมไม่ต้องให้เลย
เออเพราะปริมาณสูงเนาะ
ขอแค่หญ้าเราถึง
อ่ายาเราถึง
อืม
ทุ่น
ครับ
ทุ่นใน อาหารข้นที่เราจะซื้อกิโลสามร้อยกว่าบาทเนี่ย
ครับ ครับ
ทุ่นอีกเยอะมากเราเอาเยอะมาก
ครับ มีข้อดีทั้งนั้นเลยข้อเสียมีไหมผู้ใหญ่
มี
เรื่อง
อย่าให้กินมันเยอะนะเพราะ
มันจะ
ท้องจะอืดเพราะอะไรมันกินจนจนกินเดินไม่ไหวอ่ะเพราะมันหวานมันอร่อย
<laughs> ข้อเสีย
มันอร่อยจริงๆ
ข้อเสียคืออย่าให้กินเยอะเดี๋ยวมันท้องอืดท้องมันจะแตกตายอืมนะฮะข้อเสียโอ้แล้วก็ วิธีตัด
วิธีตัดผมพูดตรงเลยนะ
ครับ
ถ้า งัวเยอะ
ครับ
รถตัดใช้รถตัดเลยแบบที่รถตัดแผ่นตัดได้เลยหมดเลยเหมือนตัดอ้อยเลยตัดได้หมดเลย
รถตัดก็ได้ รถช็อปรถอะไรเนี่ยนะ
ได้หมดทีนี้เรางัวเราน้อยเราก็เอาคนตัดนะใช่ไหม
อืม วัวน้อยจ้างคนตัดอืม
คนตัดก็ชั่วโมงครึ่ง
ครับแล้วต้องไปบดไปปั่นอีกไหม
ถ้าแบบนี้ไม่ต้องปั่น
ครับ
ถ้าสูงสูงมีลำประมาณเมตรห้าสิบเราต้องปั่นนะเพราะโคนมันแข็ง
ครับ ผู้ใหญ่แล้วอย่างเนี้ยอายุมันประมาณเท่าไหร่เนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ย
อันนี้ อันนี้ผมเก็บไว้ว่าอันนี้ประมาณสักไม่ถึงเดือนนะเนี่ยไม่ถึงเดือน
นี่นะ
ประมาณสัก ยี่สิบยี่ยี่สิบกว่าวันเนี่ย
หนึ่งตอกี่วันนะถึงตัดได้ปะปะตัดได้อะครับ
คือหนึ่งต่อ เราต้องดูประมาณเมื่อ ที่งัวเราหมุนเวียนแบบเนี้ยตัดได้เลย
ตัดได้แล้ว
ตัดได้แล้วแบบเนี้ยตัดแล้วก็มันทุ่นที่เราจะทำด้วย
อืม ครับ ครับ
ตัดแล้วโยนให้กินเลยเลยใช่ไหมถ้าโต
อืม
โปรตีนสูงนะ
อ่ายิ่งยิ่ง
มันนี้โปรตีนสู้ไม่ได้
ยิ่งโตยิ่งโปรตีนเยอะ
ไม่ใช่มันคืออาจมีโปรตีนหนึ่งเมตรห้าสิบอีกโปรตีนหนึ่งถ้าสูงไปก็ลดลง
อ่า อ๋อ
เพราะโปรตีนเนี่ยเมตรห้าสิบบาทห้าสิบเนี่ยมันจะโปรตีนสูงเลย
อ๋อ
ไม่ต่ำกว่าสิบแปดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ ระบบน้ำ
ระบบน้ำ บ้านเราเนี่ย
ครับ
พูดตรงไม่ต้องใช้ก็ได้ไม่ต้องใช้ระบบน้ำก็ได้ถ้าที่เราเยอะแต่ที่ผมให้เนี่ย
ครับ
เพราะหนึ่งผมจะให้หญ้ามีใบสดใบงาม
อืม
งัวมันดีไงมันชอบ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีมันก็เป็นฤดูเนาะแต่มันทนได้ไม่มีตาย
ครับ อืม
ทนได้นู่นนู่นทนไม่มีไม่เป็นไร
แปลงนู้นแปลงฝั่งนู้นไม่มีระบบน้ำ
ใช่
นะพี่น้องฮะดูครับก็ยังเขียวอยู่ แต่ทีนี้ถ้ามีระบบน้ำจะยิ่งดีช่วยได้เยอะในช่วงหน้าแล้ง
นี่ดี ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้พาไปดูระบบน้ำหน่อยนะครับ
ครับครับ
ไปครับพี่น้องตามไปเลยเดินไป ครับพี่น้องครับก็ตอนนี้ผม อยู่ที่ระบบน้ำ ซึ่งใช้รถแปลงหญ้าของลุงผู้ใหญ่ลุงผู้ใหญ่นี่เป็นบ่อธรรมชาติหรือบ่อขุดเองครับ
อันนี้บอกคุณเอง
บ่อขุดเอง
ครับ
เพื่อ
ตอนนั้น
เพื่อเพื่ออะไรฮะตอนแรก
ตอนแรกอ่ะ ไอ้ทางเตี่ยเนอะเขาขุดหมายความว่าเขาเอาดินไปใช้
อ๋อ
แต่ไปใช้ไปถมที่
ไม่ได้แบบว่าวางแผนเลี้ยงปงเลี้ยงปลาอะไรใช่ไหม
ฝั่งนั้นไม่มีอะไรเลยเขาทำอ้อยทำมันไง
ครับ แค่เอาดินไปถมที่
ถมที่ที่ต่ำ
อืมครับ และทีนี้กลับมาเรื่องระบบน้ำคือยังไงอะไรยังไงครับนี่คือ
คือตรงนี้
ครับ
เราหันมาเลี้ยงงัว
ครับ
เราก็บอกว่า ต้องใช้ระบบน้ำดีกว่ามั้งเพราะเราเลี้ยงงัวเพราะหญ้ามันต้องทั้งปีไง
ครับ ครับผม
เออแล้วหญ้าเราจะสดอยู่เสมอ
ครับ
เลย ซื้อปั๊มมาหนึ่งตัว
ราคา
ราคาตรงนี้หมื่นห้า
ปั๊มราคาหมื่นห้า
ปั๊มราหมื่นห้าพร้อมหมดทุกอย่างนะ
อ่า ครับชุดนี้เลย
ปั๊ม ชุดนี้หมื่นห้า
ครับ
แล้วมาเดินเองสายเองเดิม
ครับ
ตัวนี้สมัยผมเลี้ยงกุ้ง
อืม
ท่อเลี้ยงกุ้งทูออกซิเจนเลี้ยงกุ้งผมไม่เลี้ยงกุ้งผมเลยตัดมาทำ
อ๋อ
ทำน้ำที่ขึ้นความดัน
อ่า
ความดันของน้ำเพราะถ้าไปอย่างนี้มันจะไม่มีความดันมันจะขึ้นไปนี่มันจะมีลมดัน
ครับ อืม อ๋อ
ให้แรง นี่อย่างนี้ต่อไปนู่นไงแต่แปลง
ครับ มันจะส่งไปได้ไกล
ไป
อ่า
เนี่ยอันนู้นไปส่งไปนู่นอันนี้ส่งไปแปลงหนึ่ง
ครับ ครับก็ใช้ปั๊มน้ำดูดขึ้นธรรมดา นะฮะก็มาตามท่อเส้นนี้ ยาวไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วมีตัวดัน
ครับ อันนี้ก็เป็นตัว เขาเรียกอะไรนะ
ลมดันน้ำอีกทีหนึ่ง
ครับผมครับผมเนี่ยผมก็พูดผมก็ พูดไม่ถูกเหมือนกันพี่น้องเนี่ยฮะทำแบบนี้ไว้ช่วยให้น้ำมีแรงดันแรงขึ้นไปส่งส่งน้ำไปได้ไกล ถึงถึงกี่เม็ดครับเนี่ยที่เราทำอยู่ตอนนี้ แปลงแปลงรดน้ำเนี่ย
โอ้ ตอนนี้ เกือบร้อยเมตรมั้งร้อยร้อยเมตรมั้ง
เกือบร้อยเมตรเลย อืม
ยาวตรงนู่นอ่ะครับนู้น
ทีนี้ แน่นอนว่าเปิดพร้อมกัน น้ำไม่ถึงแน่
คือน้ำไปแต่ไม่ไม่แรง
อ่า
ทีนี้เราก็มีสปริงเกอร์ เราดูว่าน้ำตรงไหนที่พอใช้ได้แล้วก็ประมาณเจ็ดหัว
ครับ
เออเพราะว่าตรงนี้มันหลายหัวเอาเปิดแค่เจ็ดหัวเจ็ดหัวเจ็ดหัว
ครับ คือเราแบ่งซอยเป็นวาล์วเป็นวาล์วไว้
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะพาไปดูพี่น้องอ่ะผู้ใหญ่เปิดเครื่องเลยครับ เปิดไฟนี่ก็ต่อมาจากในบ้าน
เสาตรงนี้ เสาปั๊มน้ำบาดาลแล้วมีจะมีบ่อน้ำบาดาล
อ๋อ ครับ
บ่อน้ำลึกอีกบ่อหนึ่ง
ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ แปลงหญ้าก็พี่น้องจะเห็นว่ามีบางหัวสปริงเกอร์ที่เปิดอยู่
เปิดนี่
บางหัวก็ปิดอยู่ก็คือแบบแบ่งน้ำใช่ไหมผู้ใหญ่
ใช่ใช่ครับ
ก็คือแบ่งเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็นล็อกเป็นโซน
เป็นโซนเป็นโซนไป
อย่างระบบน้ำทำยังไงฮะ
คือเราจะมี ไอ้หัว
ครับ
หัวจะเรียกหัวปิ้งหัว
หัววาล์วครับ
บอลวาล์วบอลวาล์ว
อืม
ต่อละเส้นนะครับ
ครับ
แต่ตรงนู้นผมทำมันสั้นคือมีหัวหนึ่งแต่
ครับ
มันมีอยู่สองเส้นเพราะว่าดูตัวต้องดูระยะทางด้วย
ครับ
ระยะทางการวางหัวสปริงเกอร์
อ่า
ถ้าหัวน้อยเราก็ต้องทำ วกกลับมาทำสองสายได้เอาตรงหัวสปริงเกอร์มันพอถ้าเลยห้าหัวหกหัวเนี่ย
อ๋อ
มันพอแต่ถ้ามันอยู่สามหัวสี่หัวเราก็วนมาได้ดูสปริงเกอร์
อ่า วนเป็นตัว ยู ได้
ใช่
แล้ว เสาต้นสปริงเกอร์หนึ่งเนี่ยระยะห่างกันกี่เมตร
ประมาณสามเมตร
ประมาณสามเมตร
ฝ้าสามเมตร สามเมตรคูณสามเมตร
สามเมตรคูณสามเมตร
ครับ
อันนี้ก็คือหนึ่งวาล์ว
ใช่ใช่
อ่าแนวลึกไปก็ประมาณ ห้าหก ต้นสปริงเกอร์
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ถ้ามันต่ำกว่านั้นเราก็
ครับ
หมุนกลับมาได้อีกรอบหนึ่ง
ครับผู้ใหญ่ลองเปิดได้ไหม
ได้ครับ
อ่า นี่ครับ สาธิตเลย เปิดเวิร์บ นี่ฮะ น้ำก็จะพุ่งออกอย่างนี้ครับ นี่ครับ
อันนี้ต้องปิดตรงนู้นหน่อยมันต้องแรงมันต้องแรงพอ
อ่าไม่เป็นไรฮะ นี่คือท่านผู้ชมรู้นะครับ แล้วเพราะว่าเราสาธิตให้ดูคือการวางระบบน้ำ ช่วยได้เยอะมากนะฮะ ถ้าใครมีบ่อแบบเนี้ย บ่อที่ไม่ได้ใช้หรือว่าเจตนาที่จะขุดบ่อเองเลยเนี่ย คุ้มไหมครับ
คุ้ม
คุ้มแน่นอน
คุ้มแสนคุ้มเลยเพราะว่า
ครับ
หายากจะไม่มีบ่อแบบนี้
อืม ครับ
หายากมากเลยเพราะตรงนี้เขาใช้แหล่งน้ำมันเยอะเลี้ยงปลาก็ได้ปลาเยอะนะ
ครับ
เลี้ยงปลาก็ได้
ถ้าถ้าอย่างเป็น บ่อบาดาลที่ขุดเอง
ผมไม่แนะนำ
เพราะอะไรฮะ
เพราะหนึ่งอ่ะตัว submerse ก็ตกไปเท่าไหร่แล้ว
ครับ
แล้วทีนี้เราดูดไปลึกๆดูดไปจนน้ำลงไปลึกปั๊บความดันของน้ำอ่ะแรงน้อยแล้ว
อ
เพราะน้ำมันลึกลงไปแล้ว
ืม ครับผม
แล้วดูดไปไม่นานกี่ปีอ่ะ ดินมันจะถลงทลายลงไป
ครับ
จะเสีย
อ่า
ตอนนี้ผมมีบ่อบาดาลสามบ่อ
ครับ
เสียตลอด
เสียหมดเลย
ครับ
สเมิร์ฟพังอันดับแรก
ครับ
<laughs> อย่างนี้ดีกว่าเยอะ
โอ้ยหลายเท่าตัว
แต่ว่าคือต้องมีมีพื้นที่ขุดบ่อนิดนึงเนาะ ใช่ไหม
พื้นที่ใช่ต้องมีขึ้นเพิ่มฟุตบอล
ครับ ครับครับ
ครับ
แต่ว่าเพื่อเนี่ยฮะพี่น้องครับ <coughs> เพื่ออนาคตเลยเขียวๆอย่างเงี้ยพี่น้องนะ เพื่ออย่างนี้เลยก็คือว่า หน้าแล้งอยู่ได้แน่ๆวัวไม่อดแน่ๆมีมีให้กินตลอด นอกจากให้วัวกินแล้วเนี่ยยังขายได้ด้วย
ขายด้วย
นะฮะ <coughs> ตอนนี้เวลานี้ยังมีขายอยู่ไหม
ตอนนี้ ถ้ามีก็ เอาเขาซื้อหมดละแต่
ครับ
เราต้องเก็บเอาไว้แล้ว เพราะหนึ่ง
<laughs> ไม่พอพูดง่ายๆครับ
หนึ่งเรามีงัวข้างๆ ที่เขาไม่มีเราไม่มีเราก็ให้เขาบ้าง
ครับ ครับอ่า
เออมาเกี่ยวตรงเอ้ยมากินไว้มันมี
อ่า แบ่งปันแบ่งปันครับผม
คือแบ่งปัน คือให้ฟรีนะอันนี้ไม่ขายนะอันนี้ให้ฟรีเลยเอาสองสามตัวทีไม่มีมาเอาหญ้านี่เลยเราก็สงสารแกเนาะ
โอ้โหครับ ครับสุดยอดมากพี่น้อง
ทีไปเกี่ยวหญ้าข้างทางเขาฉีดยาหญ้าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็มีคนไปเกี่ยวมาโดนไง
ครับ อื
เออเราก็สงสารว่าเออมาเลยเนี่ยหญ้ามาตัดเลย
ม ครับ
เนี่ยให้ฟรีด้วยไม่เอาตังค์
ครับผม
อืม
เยี่ยมจริงๆพี่น้องครับ เอ่อ พันธุ์อื่น ถ้าเทียบกับพันธุ์นี้ ผู้ใหญ่เคยปลูกไหม ปลูกอะไรบ้าง
ผมเคยปลูกปักช่องปักช่องต้องแท้นะปักช่องที่ใบ
ปากช่องแท้ เนเปียปากช่องแท้
จากช่องแท้ใบมีเป็นขน
ครับ อ่า
ใบเรียวอย่าใบหนาถ้าใบหนาคือเขาเรียกว่าปักช่องไอ้ไอ้นั่นปักช่องนี้เปียปักช่องแต่มันมีสองอย่างอะ
อืม
ไอ้อย่างที่ผมปลูกอะก็ของแท้
ครับ ครับ
แต่ผมบอกว่า สู้ไม่ได้สู้อย่างนี้ไม่ได้ยังไงก็สู้ไม่ได้เลย
อืม ในเรื่องของอะไรฮะ ปริมาณหรือว่าโปรตีน
ปริมาณก็สู้ไม่ได้คุณดูเด็ดดูกอเลยแน่นไปหมด
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมไอ้นั่นขึ้นมาจริงกอสิบกว่าต้น
ครับ
ความสูง
ครับ
แล้ว โตมาเม็ดเดียวคุณต้องปั่นแล้วเพราะมันมันแข็งไง
ครับ อ่า
เอออันนี้ ไม่แข็งเนี่ยตัดโยนให้เลย
ตัดกินทั้งต้นก็ได้หรือว่าถ้ามีเวลาขยันก็ปั่นก็ได้แล้วแต่
ทิ้งต้นเลย เออ มันคล้ายๆใบเตยนะ
ครับ
มันหอมเห็นแล้วมันหอม
อื ม
คล้ายๆใบเตย
ครับผม เยี่ยมมากๆครับ ครับผู้ใหญ่ครับ ตรงนี้เนี่ยเรื่องแปลงหญ้าหรือว่าเรื่องหญ้าเนี่ยจะแนะนำเกษตรกรยังไงฮะ
ผมที่บ้านผมประชุมนะ
ครับ
ในหมู่หนึ่งของผมในเขตเทศบาลนะ
ครับ
ผมบอกว่าคุณปลูกมัน มันคุณปลูกต้องวัดเปอร์เซ็นต์ต้องใส่ปุ๋ย
อืม
ต้องฉีดยาหญ้าทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ ครับ
คุณปลูกหญ้ามาขายผมผมรับซื้อโลละบาทหมดเนาะ
อ่า อ่า
คุณไม่ต้องกลัวแล้วว่าไม่มีหญ้าขาย มาเอาเงินไปจบผมจะเอาไปไหนก็ได้
ปลูก ไม่ต้องกลัวว่าปลูกแล้วไม่มีที่จะขาย
ครับ
ผู้ใหญ่รับซื้อ
รับซื้อหมดรับซื้อหมด
เฉพาะพันธุ์นี้หรือเปล่า
หญ้านู่นเลยนี่เปียผมก็เอาแต่
เนเปียก็เอา
ต้องขนาดนะ
อ่า
ขนาดเมตรห้าสิบนะถ้าเลยจะไปต้องราคาหนึ่งเพราะว่าผมจะดูโปรตีนด้วย
อ๋อ อ๋อ คือความสูงของต้นหญ้าเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในระหว่างเม็ดห้าสิบเซนเนี่ย
ใช่ ห้าสิบ ผมซื้อโลบาทหมด
โลละหนึ่งบาทถ้าเกินนู้นนะฮะ
เกินไปก็ต้องลดเป็นส่วน ซื้อกันแต่ต้องลดเป็นส่วน
อืม อืม
เพราะน้ำหนักคุณนาทีต้นหนึ่งเกือบกิโลแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
อ่า
เออเราก็ต้อง และโปรตีนก็ต้องต่ำลง
ครับ
คนเลี้ยงวัวเขาก็รู้ว่า โม่ไปแล้วทำไมมันแข็งต้นอะไรพวกนี้
อ่าครับ
คนเลี้ยงวัวเขารู้เออเราต้องเอาเหมาะสม
ครับ ครับ
ถ้าคุณเอามาเงี้ยผมซื้อหมดคุณไม่ต้องเลยคุณมาชั่งคุณเอาตังไปเลย
ครับ อืม
เขาเคยพูดว่าเอามาขายแล้วคุณจะย่าไปที่ไหน
ครับ
ผมบอกว่าอย่าไปล้วงลึกถึงนั้น
อ่า
ผมจะไปไหนก็เรื่องผม ผมซื้อมาให้คนอื่นเอาแทนผมไปก็ได้ผมเป็นงี้ก็ได้
<laughs> ผมกำลังจะถามต่อเลยผมไม่กล้าถามแล้ว
เออ เออ ไม่ต้องกลัวว่า
<laughs> ครับ
เอาคุณเอาเงินไปหญ้ากองไว้เลย
อ่า อ่า
ผมก็ชาวงัวด้วยกัน
อืม
เฮ้ยหญ้าขาดมาเลยไม่เอาอะไรเลยนะเราซื้อไว้ตรงนี้คุณเอาไปเลย
อืม
ไม่ต้องเอาตังค์ก็ได้เพราะเรารักชาวงัวด้วยกันใช่ไหม
ครับ อื มอ๋อ
เราเป็นทุนให้เราซื้อ
ครับ
ไม่มีต้องกลัว
ครับ
เออไม่ต้องไปวัดเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปอู่เยอะแยะ
ครับ
ตอนนี้มาน้ำท่วมแบ่งกันตายห่า
อ่า
ปุ๋ยเป๋ยอะไรเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
หญ้าทำสองคนได้ผมเมีย
อ่า
วันนี้ไม่มีอะไรก็ตัดมาขายนะ
อืม
ไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นนะ
ครับ
มันเป็นที่เราต้องการเพราะว่าผมไปศึกษานะ
อืม ครับ
กาญจนบุรี
ครับ
สุพรรณ
ครับ
แล้วก็ราชบุรีเขาให้ลูกบ้านเขาปลูกหญ้าหมดเลยเขาเลี้ยงงัวไงเขารับซื้อหมดเลย
อืม อืม ครับ
เพื่ออะไรหนึ่งคุณไม่ต้องกลัวหรอกแบบเขาเรียกว่าเฮ้ยมาหญ้าไปกูซื้อมาโลบาทมึงก็เอาไปโลบาทเนี้ย
อืม
คืออ่ะเขาให้ไปด้วยกันไงชาวงัว
ให้คือพูดถึงว่าสร้างงานสร้างเศรษฐกิจในชุมชนให้มันหมุนเวียนไปได้คือช่วยเหลือกันเกษตรกรเหมือนกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อไม่จำเป็นว่าต้องแบบเก็งกำไรค้ากำไรเอ๊ะสงสัยว่าผู้ใหญ่รับซื้อหญ้าจะเอาไปทำอะไรก็ชัดเจนนะครับพี่น้องครับก็คือแบบใจลึกๆแล้วก็คืออยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองวันนี้ได้ความรู้มากๆขอบคุณมากๆครับผมผู้ใหญ่ครับ
ครับ
ครับผม ครับผมพี่น้องครับเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ชมคลิปไปแล้ว พี่น้องท่านใดที่ ยังไม่ได้ปลูกหญ้านะฮะหรือว่าพอมีที่อยู่ สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ สามารถทดลองดูได้นะครับนะ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะแก่พี่น้องเกษตรกรทุกคนแก่ เอฟ ซี ทุกคน เหมือนเดิมครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ